สองปล่อยไปคันที่สามหรือคันที่สี่ดียังไงฮะขึ้นหน้ามาตอนนี้โดนเตะสเปรย์ไปโดนสวนกลับมาเกือบร่วงเหมือนกันนะแล้วปฐมพงษ์เอาต่อเลยครับผมยังไงดี
อุ้ย ขึ้นมาแล้วเห็นปฐมพงศ์แต่ว่าปฐมพงศ์จัดให้ก็ตรงนี้โอ้โหเก็บหมดเลยฮะส่วนแล้วนะฮะ
โอ้โห
เอาเลยครับอุ้ยแล้วเคลื่อนที่ขึ้นมาแบบนี้พอดีคำมาสิฮะขึ้นมาปาดไปก่อนหนึ่งเรียบร้อยเจ็บคอวี่น็อกทางด้านวายเอสไปได้แล้วต่อมาเดี๋ยวทางด้านแฟบไปสวนคืน
เฮ้ย เอาละสิยังไงอายุตาได้ เจ เอ็น มาอีกหนึ่งแล้วระเบิดลอยมาข้างหลังซ้ำหายหมดเลยตรงนี้เรียบร้อยทีอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนตรงนี้หายไปเรียบร้อยสำหรับแม่เต็มเต็มและหนึ่งนัดครับผมแล้วเฮ้ยระเบิดเต็มเต็มห้น้าไปครับผมอ่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ เปรียบแล้วเอาแล้วขึ้นรถฟรีหรือเปล่าแบบเรียบร้อย้รอที่เด็ดยาวไปยิงน็อกทางด้านโอเดซีได้แล้วปาดเก็บหมดเลยส่งบุรีรัมย์จบลำดับที่สาม
เฮ้ยโอ ย อ๋อ
มานะครบสี่คนเลยด้วย
ครับ ใช่พยายามที่จะวนแบบสบายๆล่องลอยไปตามน้ำก่อนครับ เนี่ยอีกทีมที่ขึ้นเรือกันมาครับ ที อี นะครับ ที เอส ครับ
โอ้ไปแล้วฮะมุ่งหน้าตรงไปที่บริเวณโนโวเลบเย่ฮะ แล้วเหมือนจะไม่มีใครดักพวกเขาด้วยนะบริเวณฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามนะฮะก็น่าจะขึ้นบกได้แบบสบายๆ
ใช่ครับผมแต่ว่ามีฉลามอยู่บนบกแถวนี้อยู่ใกล้ๆ From the Future ครับ
ฉลามอยู่บนบก
ยังไง เอาหรือเปล่าอ้อมล่างอ้อมบนช่วยกันดูเลยครับทีนี้กับเจ้าแมน
ไม่ไม่อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่
แล้วเหมือนจ้องจ้องอยู่ด้วยนะฮะตรงนี้ครับของทางด้านเวชบุรีและทางด้าน From the Future ฮะ กำลังจะ ประชันกันตรงนี้ก่อนยังไงดีทางด้านแมนเนี่ยเห็นแล้วนะ โอ้แต่ว่าวงเนี่ยกำลังบีบเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้จะดีสำหรับทางด้านเพชรบุรีหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่าธีรทรไฟก็ได้รับเหมือนกันครับมีคนผ่านมาแล้วรอก่อนคันแรกไม่เป็นไรคันที่สองปล่อยไปคันที่สามหรือคันที่สี่ดียังไงฮะขึ้นหน้ามาตอนนี้โดนเตะสเปรย์ไปโดนสวนกลับมาเกือบร่วงเหมือนกันนะแล้วปฐมพงษ์เอาต่อเลยครับผมยังไงดีอีกด้านนึงเจ้าแมนโดนยิงร่วงไปนะครับและแมนซ้ำออกจากเกมไปครับปฐมพงษ์ขึ้นมารูดต่อครับ
อุ้ย เอาเลยฮะจะไปต่อหรือเปล่าผมสำหรับที่ด้านข้างเนี้ยเหมือนจะจอดรถสู้เลยครับเอาเลยฮะ ต้องดูแล้วว่ายังไงดีเพราะว่าดาวเสร็จจะน็อกอยู่แล้วแล้วด้วยหนึ่งนะตรงนี้คางวิ่งมาขึ้นมาแล้วเห็นปฐมพงศ์แต่ว่าปฐมพงศ์จัดให้ก็ตรงนี้โอ้โหเก็บหมดเลยฮะส่วนที่ด้านโอริกาบิลเราต่างออกจากสนามไป
โอ้โห
เอ็นจีดีมาลงมันข้ามไว
ลำดับที่สิบห้า
โอ้ครบทีมแบบไวๆเลยฮะชน
ครับ
อืม
ตรงนี้ธีรทรไฟครับอย่างที่บอกแหละว่ามาเดือดเครื่องติดแล้วนะครับก็มาต่อแบบแรงๆเอาไปสี่คิวก่อนเลยครับสี่แต้มครับอ่ะด้านบนโค้ดมารอบนี้แบบช่วงเวลาสบายๆนะ
อ่าโอ้โห
จดไปจดไปกัน
ต้องบอกว่าไฟของธีรทรไฟเมื่อสักครู่นี้คือแต้มมาเลยนะแต้มแฟนตาซีผมมาเลย
เฮีย
มี
อ๋อ
มาวะ
ปฐมพงศ์อยู่ด้านในในนั้นหนึ่ง
ไฟเดือดเดือดบายปฐม
อ๋
คนอ่
อ
พงศ์ ทีเอช
ะ
ผมได้แต้มเดียวนะเพราะว่าโรสเซต
ผมว่าเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะในส่วนของแฟนตาซีลีกเนี่ยทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่ารับชมเนี่ยมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นจริงๆนะ
อ่า
เออ
ใช่ครับผมคือแบบว่าเราจะมีใจเชียร์แบบว่า
ถูก
สี่ทีมเพิ่มเติมนะฮะ
เออเวลาแบบยิงได้เราจะเสียงดังขึ้นไงตรงนี้
อืมแล้วคือแบบว่าเวลา
เจิมแล้วนะเฮ้ย
แย่งเพื่อนยิงเนี่ยเราก็จะเสียง
ใครหรอ
เออ
ดังเหมือนกัน
ถูกต้องฮะเอาแต่ว่าตัดไปดูนี่ก่อนครับ
เฮียใครเดีย
อุ้ยเผลอๆไปเผลอมาเซอร์ไพรส์สปอร์ตข้ามฝั่งมาอยู่ตรงที่สวยๆเหมือนกันนะตรงนี้
ทีบีไป ทีบีไป
เอาละสิวนมาจอดตอนนี้ยังไง เอ็น จี อี ครับ เอ๊ะใกล้ๆไซเบรัสก็มีลิวิส
อ้าวทำไมเปิดประตูแล้วมันเปิดประตูออกมา
จากดี เอ็กซ์ Maneuver แอบมามองๆอยู่นะ
แล้วแบบนี้จะดีหรือเปล่านะสำหรับด้าน New Generation Sport ตามตรงนี้กันบ้างครับ
โอ้ยจีดีย่องเย็ดเดย์ว่ะ
ด้านนี้เดทเทรดเกมมิ่งยิงเพลินๆแบบนี้โซฟิยาบอกว่าจ้องอยู่นานและจ้องอยู่นานและอีกฝั่งนึงไฮแมสเป็นน็อกทางด้านยังบีได้โซฟิยาย่องมาลีโอค่อยๆมาเหมือนกันเบลมอนยังไงต่อแล้วเบลมอนโดนโซฟิยาเปิดไปก่อน
เฮ้ย เอ้ย เอาละสิยังไงเปิดมาปุ๊บลีโอค่อยๆดันขึ้นต่อทันทีครับแต่แฟลชกำเนิดแล้วพยายามที่จะสวนกลับมาแล้วระเบิดลอยมาไหนลอยมาไหนลอยเลยไปด้านหลังลีโอไปยิงซ้ำเบลมอสทันทีครับ
เอาเลยฮะขึ้นมาล้วงไปได้หนึ่งคิวครับตรงนี้สำหรับทางด้าน เอส จี ดี แต่ว่าโอ้โหแล้วคือโดนประกบยิงจากสองทางครับผมสำหรับทางด้าน เดทเทรดเกมมิ่งครับแฟดต้องเอาตัวรอดนะครับแปดสโมกกันไว้ก่อน
อ้าวยังไงเอาหนึ่งแล้วไปเลยหรือเปล่า หนีเลยนะ เอส จี ดี เอ้าบุรีรัมย์มาเห็นเอาละสิความซวยเดทเรดครับผมโดนยิงเคาะจากหลังอะต้องรีบมูฟทันทีนุรินโดนเคาะไปเจ็บๆนิดหน่อยครับยังเหลือแฟลชอยู่ด้านบนอีกหนึ่งคน
ใช่แล้วครับเอาเลยฮะต้อง move ต่อเนื่องแล้วสำหรับทางด้าน เดทเทรดเกมมิ่งครับ แบบนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ได้ จี ดี ตัดสินใจก็ move ลงกลับมาเล่นที่บ้านเลยฮะบริเวณถนน อุแล้วส่องขึ้นไปเห็นหรือเปล่าสำหรับทางด้านเชน
เอาละสิยังไงต่อเหมือนว่าแบบชิลๆนะคือแบบได้คิวมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อน
ถูกต้องแล้วฮะ
นะครับเพราะว่าอาจจะส่องดูรอบๆแล้วเฮ้ยมีทีมเพิ่มนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่รู้คือแบบว่าเห็นถอยลงมาไวมากครับหลังจากที่เก็บหนึ่งมาได้
เออ ใช่แล้ว เอาเลยฮะแล้วทางด้านเชนครับ
แต่ไทยอยู่ top แปดใช่ใช่ใช่
ส่องไว้ด้านบนเลยเห็นโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาถ้าแฟดนิ่งเนี่ยโอ้บอกเลยว่าหัวแตกนะตรงนี้ฮะ
แต่คะแนนแก๊ปห่างมันไม่ค่อยเยอะว่ะคนดู ใครแชมป์ก็ขึ้นอ่ะเอาจริง
โอ้นิ่งไม่ได้เลยครับบุรีรัมย์นี่เคาะเรื่อยๆเหมือนกันตรงนี้ยังไง ไอ เค อาร์ แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
แต่ว่ามีเพื่อนเราเข้ามาในส่วนของขอบวงได้ที่เรียบร้อยเลยนะอย่าง เอ ที นะฮะ
ครับ
ก็น่าจะไปรอดูกันในส่วนของวงที่สามนะครับเพราะว่าวงเนี่ยใกล้จะประกบเสร็จที่เรียบร้อยด้วยไฮแมสครับได้คิวของด้านยังบีมาที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่าทางด้าน New Generation เนี่ยเหลือคนเดียวเท่านั้นนะ
เอาละสิลำบากมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับสิบสี่ทีมครับตอนนี้ที่ยังเหลือรอดอยู่ครับและวงต่อไปเนี่ยน่าจะชัดเจนกันแล้ว
ถูกต้องฮะแต่ที่ชัดกว่าฮะสะพานซ้ายฮะข้ามไม่ได้ครับแบบนี้
คือ
<laughs> อีรีน่ายังคงอยู่แล้ววงบีบมาแบบนี้เอาถ้าน่าสนใจเลยครับว่าอีรีน่าจะข้ามเลยหรือเปล่า
ก็คือข้างบนนี้มีธีรทรไฟ
ถูกต้อง
ไทยแต่ไทยหรือเปล่าข้างบน
ใช่แล้วสะพานขวามีเอชบุรีอยู่ด้วยที่ยังคงติดอยู่ที่สะพานกับทางด้านฟอร์มเดอะฟิวเจอร์นะ
เขายังไม่ขยับเหรออันนี้ไง
ใช่ฮะ เพิ่งจะเริ่มตั้งขบวนกันตรงนี้
โอ
คือวงกัด้กินไปแล้วคือโอ้โหคือเล่นกันเคี่ยวมากครับสำหรับด้าน From the Future ฮะไม่ให้ข้ามง่ายๆแล้วก็ชิงจังหวะข้ามกันไปก่อนตรงนี้
เขาเอากี่ทีมถ้าเอ
วงสามนี่ก็แค่แสบๆนะ <laughs> นิดนึง
อโซนซีได้ทั้งหมดหกทีมปะ
แสบเฉยๆอ่ะอ่ะมาแล้วครับอีอารีนาครับขอข้ามมาก่อน
โซนเราอะโซนเอเชียแปซิฟิกอะ
เดี๋ยวถอนไฟก็เห็นแล้วนะครับสังเกตปุ๊บโอเคสะพานนี้ข้ามโดยไม่มีเสียงปืน
อ่า ถูกต้อง
อีอารีนาแหละ
ถูกต้องฮะไปเลยแล้วกัน <laughs> อู้แล้วเห็น
<laughs>
position ด้วยนะฮะว่าอีน่าเขาหักรถเข้าทางด้านซ้ายนะ
ใช่ครับ
แบบนี้จะทำให้ทีโอทอนไฟเนี่ย move ได้ง่ายขึ้นครับอาจจะเป็นการฉีกขวาไปเล่นนะตรงนี้
เอสจีดีประเทศเอ่อ
ใช่อาจจะแค่แบบว่าอยู่ราวๆขอบสะพานเนี่ยก็ยังอยู่ได้เลยเพราะว่าวงไม่ได้ตัดสะพานทิ้งทั้งหมดนะครับเดทเรดตอนนี้ดูเหมือนว่ารอบๆเขาจะนิ่งแล้วสามารถโผล่ขึ้นมายิงได้ครับ
มาเลครับ ไทยได้ไปอีกกี่ทีมหรอ ไทยสามไป
กดไปต่อเนื่องแสงด้านอีโคลัสไซเบอร์ฮะ อ้อมไกลเหมือนกันนะตรงนี้ครับแต่ทางที่เขาวนไปเนี่ยหักซ้ายเนี่ยเจอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตนะ
เขาก็เลยวนไกลเลยครับเพราะว่าเขาน่าจะพอรู้อยู่
อ่า
noardra ก็ยิงบอกแล้วนะครับผมเอาล่ะวนไกลทีนี้จะไปเข้าที่ไหนนั่นคือประเด็น
ถูกต้องแล้วฮะเพราะถ้าวนสูงขึ้นไปอีกเนี่ยจะเป็นทางด้าน จี เอส Sport ครับที่รอรับพวกเขา ว้าวแล้วฮะน่าสนใจเลยครับกับวงในเฟสที่สามแบบนี้ฮะ เนี่ยแล้ว move ผ่านมาแต่ที่บริเวณขอบวงเอาแล้วฮะมีโค้ดขึ้นมาให้เติมกันนะครับ เนี่ยเป็นห้าร้อย eSport Point นะตรงนี้ฮะ
เอ้ย โอ้โห แต้มฟรีๆฮะ
อ่า
ระหว่างว่างๆตรงนี้เติมกันไปก่อนนะ
ถูกฮะ
มือหนึ่งเปิดมือถือดูอีกมือหนึ่งกดจอ
อ่า ใช่แล้วนะฮะเอาเลยครับอุ้ยแล้วเคลื่อนที่ขึ้นมาแบบนี้พอดีคำมาสิฮะขึ้นมาปาดไปก่อนหนึ่งเรียบร้อยจากคอรี่น็อกทางด้านวายเอไปได้แล้วต่อมาเดี๋ยวทางด้านแฟบไปสวนคืน
เฮ้ย เอาละสิยังไงอายุตาได้ เจ เอ็น มาอีกหนึ่งแล้วระเบิดลอยมาข้างหลังซ้ำหายหมดเลยตรงนี้เรียบร้อยครับผม
โอ้โห
เอ ที โดนยิงปิดน็อกไปก่อนด้วยนะครับ
โอ้ได้บุรีรัมย์ได้จังหวะว่ะ
รวดเร็วฮะกระชับฉับไว
บอกเลยบุรีรัมย์ได้จังหวะ
ทันทีที่วนขึ้นมาอย่างที่บอกแหละถ้าวนไกลขึ้นมาบนนี้มีจีเนียสอยู่นะครับแล้วก็
ถูกต้องแล้วฮะ
คือแบบ
โอ้โหตรงนี้
สี่คะแนนทันทีโดยที่แบบว่ากระพริบตายังไม่ทันเห็นตรงนี้ยิงเหมือ้นกันครับเป็นแฟลชที่โดนยิงไปเอาล่ะธีรทรไฟข้ามมาก็เอาเลยครับหมูชิวร่วงไปอีกหนึ่งจากโรเซเจอาร์เอายังไงต่อดีนะครับผมเหลือเป็นนุรินทร์คนเดียวครับ
ใช่ โอ ย ใช่แล้วครับแล้วมอนตี้อ้าวแล้วมอนตี้มา steal kill ไปซะอย่างนั้นอุ้ยแต่น่าสนใจครับตรงนี้ฮะ
เออ
บุรีรัมย์เตะสปอร์ตครับข้ามฟากมาแล้วจะต้อง fight แข่งด้านจีเนียสปอร์ต
แต่คือแบบว่ามุมไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะจีเนียส เห็นนั่งๆอยู่ครับไซมอนครับเลือกที่จะขอขยับรถไปเลยแล้วกันวนหนีขึ้นขวาครับออกห่างจากบุรีรัมย์ไป
ต้องแล้วครับอู้แล้ว ในเกมนี้เนี่ยทีมบลิส position สวยอยู่นะ โอ้โหเอาเรื่องฮะตรงนี้มาลุ้นกันต่อครับกับวงในเฟสที่สี่ผู้ชม
ตักน้ำ
จะบีบไปไหนมาอาแล้วฮะขึ้นบกมาหมดแล้วตรงนี้ตรงกลางของวงเนี่ยเป็นบ้านของด้านมอนตี้จากทีมบลิสนะ
โอ้โห เฮ้ยบุรีรัมย์สวยอยู่ถ้าไฟจีได้อะ
เอาละสิ
แล้วจีเหมือนจะไม่รู้ด้วย
น่าจะเป็นจังหวะดีของเขาแล้วเหมือนกันคือตั้งแต่แรกนะเพราะว่าเขาเป็นทีมเดียวที่ลงเกาะด้านล่างและเขาก็น่าจะคุ้นเคยกับพื้นที่และวงที่บีบลงล่างมาเป็นอย่างดีนะ
ผมบอกเลย
ใช่แล้วฮะเอาเลยครับไฟแน่นอนแล้วนะฮะสำหรับทางด้าน
อ๋อ
From the Future และทางด้านวีเอ็มเตสปอร์ตตรงนี้น่าจดจดจ้องจ้องกันอยู่โคโนซี่ค่อยๆเนียนมาต่างคนต่างถือ frag grenade โดนใครโดนเปิดก่อนเนี่ยมีงานเลยฮะตรงนี้เอาละเซตพยายามง้างอยู่มาแล้วตกมาบริเวณต้นไม้แต่ยังไม่มีใคร
โอ้ตอนแรกนึกนึกว่าจีเนียสจะถอยไปนะตอนแรกเห็นขยับขยับรถครับแล้วอ้าว เอ็ม เอส ซี ก็เข้ามาเหมือนกันครับอะไรชนกับ From the Future
โอ้โห
นี่ไงรอกันมานานครับสุดท้ายมาเจอกันที่ขอบวงครับสเปรย์ให้สักหนึ่งชุดแล้วกันสกีดบอกแต่ว่าโดนสวนกลับมาโดยทีดี้ครับ
โอ้เลือดน้อยเกินไปหมดส่วนด้านสกีอยู่ต่ายน้องด้านเดต้ามิกได้ที่ด้านนี้เซฟพยายามกดคอไปอยู่ตามไปคิวมา
โอ้โห
เรียบร้อย
แล้วทริกครับไปส่วนที่ด้านเซตน็อกคืน
ได้จังหวะของบุรีรัมย์แล้วสินะ
ดวงเสร็จเปิบฮะ For the Future ขอหยุดรถหยุดขบวนตรงนี้เพื่อรับ เอ็ม เอส ซี ครับผมริกยิงเซตไปได้ส่วนอย่างนี้ พยายามเคาะต่อแต่ยังไม่ได้อีกหนึ่งคน
โอ
รีคอร์ซับสกีดอ้อกจากเกมก่อนแล้วกันแล้วบุรีรัมย์ได้ยินเสียงแบบนี้เลยพยายามดันขึ้นหาทางจีเนียส
เอาเลยฮะบุรีรัมย์บอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับโอ้เพราะว่าโดนประกบจากสองทางจูดิโอรับได้ทวิกได้ดานเอ็ดดี้ปามือท้อไปคอวิมรับได้ชิกซิงมาเหมือนกันแล้วเอ็ดดี้ไม่ได้ยูตามาโนด้ามาเรียบร้อยปิดการด้านจี
อุ้ย เหี้ย
ดี เอส Sport จากเกมไปในอันดับที่สิบสาม
โอ้โหระเบิดคู่นะของโนด้ากับชิงซิงครับช่วยกันปาไปปิดสองคนทันทีครับบุรีรัมย์ได้ครบทีมแล้วขอถอยหนีนะปล่อยให้ทาง
save ได้อยู่ save ได้อยู่ save ได้อยู่ โอซีไม่มีการันตีตัวครับ
From Future รอรับเอ็มเอส
มานิดนึงครับน้อง
ซี ต่อครับ เอ็ม เอส ชลบุรีจะวนเข้าทางไหนดีอ่ะมาดูด้านบนนี้ก่อนครับผมระเบิดของเจนนะไปโดนเป็น เค เอ็ม ในนายร่วงไปลีโอโดนเคาะจากนูเรนและเทดดี้ไปยิงได้มาเป็นจ็อบแจ๊บ
อุ้ย เอาสิฮะนูรินบอกว่าอยู่คนเดียวแล้วกลัวที่ไหนตรงนี้เก็บริโอด้วยความรวดเร็วแล้วบวกหนึ่งแต้มกันด้านเดทเทรดเกมมิ่งโซฟิยานั่งรอกันอยู่ด้านเชนเนี่ยมาล็อกบริเวณทางด้านซ้ายแต่ว่าเขาต้องเข้าวงเหมือนกันอุด้านหน้าเขาคืออีเวน่าครับ
มาถึงมีข้างหลังได้ เอดักสะพานครับได้อังเจิลไปติน
คือต้องเข้าวงหมดเลยนะในพื้นที่ตรงนี้โอ้โ
อุ้ยระเบิดโอ้โห
อุ้ย
ห
เต็มเต็ง
โดนโซฟิยาไปอีกหนึ่งทีครับซิซี่จัดให้เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ขอดันต่อเลยหรือเปล่ายังไงเอริน่ามีสามคนพร้อมครับ
เอาเลยฮะต้องเดินชนแล้วหรือเปล่าฮะสำหรับทางด้านอีเอรีน่า ค่อยๆย่องมาเหมือนกันนะ เล่นค่อนข้างรัดกุมเลยทีเดียวครับตรงนี้โซฟิยาน็อกอยู่ทางด้านเชนกับเจวิสเนี่ยไปชุบยากมากแล้วนะตรงนี้เพราะอยู่ห่างจากเพื่อนเหลือเกิน
อุ้ยเหมือนว่าจะยอมถอยออกมาครับไปหลบหลังรถแต่ไม่รู้จะเอารถคันนี้ไปไหนครับสุนุรินเนี่ยมองไปมองมาถ้าเจอโซฟิยาก็อาจจะได้คิวฟรีแต่ธีรทรไฟก็ไม่ปล่อยให้อยู่อย่างนั้นง่ายๆนะ
ใช่แล้วฮะเอาเลยครับน่าสนใจเลยนะตรงนี้เจวิสเหมือนจะขับรถเนี่ยฮะมาแปะบริเวณขอบวงฮะ โอ้แล้วแซมนี้ครับอ้าวไปสตีคิวด้านสุยามาจากเป็นที่เรียบร้อยด้านนี้เชนขอต่อเนื่องมาโอ้ยเกือบน็อกเหมือนกันทางด้านแซมนิก
เชี่ยบริวคูณสี่จริงเหรอวะ
เอาสิยังไงดีฮะสองคนที่เหลืออยู่ เอส จี ดี
ไม่มียากมากเลยนุ้ย
ธีรทรไฟครับได้ยินเสียงยิงทางนี้บ่อยแล้วครับแต่ไม่อยากทิ้ง position ตัวเองครับเลยไม่ขอดันขึ้นไปหานะแล้วรอดูวงถัดไปก่อนครับ
โอ้ เอาเลยฮะ
From the Future ที่วนขึ้นบนไกลเลยฮะ
หนีสุดเหมือนกันนะตรงนี้โอ้แต่บุรีรัมย์สปอร์ตก็งานชุบเหมือนกันแล้วมี
โอ้
พี เอ็ม เอ็ม มาต่อหลังมาแล้วเจอวิสไปน็อกทางด้านแซมนิกได้เอาเลยฮะแบบนี้อีน่าตรงนี้โดนยิงกดคอเรื่อยๆซิซี่เจ็บหนักอุ้ยแล้วขึ้นมาปาดต่อที่ด้านดูดิกโดนระเบิดสวนมาลูกดิโอแล้วตกด้านหน้าพอดีไหมโดนไหมโอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้้ย
ยขาดไปนิดนึงฮะ
อ่ะมีอีกลูกหนึ่งมีอีกลูกหนึ่งอ่ะอันนี้ก็เลยไปนิดหนึ่งอะโอ้โหอยู่ตรงกลางก็ดีนะลิลิกครับโอ้โหรอดไปได้ไงอะ
เสี้ยวเดียวเท่านั้นฮะเลื่อนไปสักครู่นี้ถือโอเอ็มน็อกด้านเท็ดดี้ได้ทางด้านเชนเดินขึ้นมาเห็นไหมด้านหน้า คือมุมมองลำบากเหมือนกันดูดิไปล็อกด้านเดเจเอ็กได้แล้วนี้ยิงสเปรย์มาโอ้ยังคมตรงนี้เชนน็อกเรดิกไปแล้วเรียบร้อยเลยโดนสวนไปจากซิซี่
อุ้ย
โรเซตสามารถปิดนูรินไปได้นะครับขึ้นมา trade เก็บหมดหรือเปล่าธีรทรไฟเห็นมีไฟตรงนี้ด้วยเอาละครับขอดูซิซี่ก่อนแล้วกันแสงเข้าหน้าครับผมแต่ยัง
อุ้ย
เฮ้ย
สามารถปิดทางเจอร์วิสไปได้แต่ว่าจะไม่ได้จบง่ายๆเท่านั้นครับเพราะธีรทรไฟมาชิดแล้วอีกด้านหนึ่งตรงนี้
โอ้ทีไฟทีไฟทีไฟไม่ลุ้นนะเนี่ย ทีไฟเคลียร์ทีซี่ได้นี่เฟี้ยวเลย
เค เอ็ม เอฟ วัน ครับไปยิง noardra ครับและจูริโอโดนปิดโดย I am Pete
เอาละครับเอ็มชลบุรีจบไปในลำดับที่สิบครับเกมนี้แรมเตสปอร์ตเหลือกันสามคนครับเมื่อสักครู่เพิ่งเสียโนด้าไป
ใครแชมป์รายการนี้หรอ
โอ้ทางขวานี้มาแล้วฟอร์มเดอะฟิวเจอร์ฮะนี่ครับสายท่องเที่ยวมาก่อน
เชื่อดูยากมากเลยวะ
โอ
แล้วโดนป่าไปก่อนห้นึ่งทีดีร่วงจากรถไปแล้วจะได้อีกคนหนึ่งไหมขาดเม็ดเดียวเม็ดเดียวจะไปเที่ยวสวรรค์โอ้หักซ้ายหักขวารถควันขึ้นหมดแล้วยังไงต่อโอ้โหแล้วมงฮะมงโอ้โห
ย โอ้ โอ้ย
มีที่เล่นจนได้สำหรับทางด้านแมน
ไม่ต้อง <laughs> รอดไปนะรอดไปอย่างที่บอกแหละเขามาจากอนาคตนะเขาส่อง
ไปดูไบครับ
อ่า
ดูมาว่าตรงเนี้ยที่มันโล่งนะครับมอตตี้ครับไปยิงไฮมาสมาได้ครับผมเริ่มมีน็อกแล้วเหมือนกันสำหรับทางเซเบรัสโอ้เซเบรัสนี่อยู่แบบว่าไม่ยอมปล่อยนะอันดับหนึ่งเขา
มีชื่อเซเปรัสยากอยู่เนี่ย
ใช่แล้วครับยิงเล่นยิงเหนียวแล้ววางงี้ครับไปทางด้านที่เปอร์เซเว่นได้ค่อยๆ snap ยิงมาเรื่อยๆอู้แล้วเรียบร้อยอาจจะเป็นแมนฮะแสบจริงๆฮะ
เอ้า
steal kill ไป
แมนบอกขอเฮ้ยเราลำบากมาขนาดนี้ขอสักคิวหนึ่งนะคะแนนหนึ่งนะ
เออ
นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้คะแนนเพิ่มอีกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหลือเป็นเก้าทีมแล้วครับ
ใช่แล้วฮะโอ้วางงี้ฮะได้แต่ภาวนาตรงนี้ฮะ อีกหนึ่งทีมที่ออกไปจะไม่ได้ในส่วน placement point นะ
ที เอ็ม เอ ประเทศมาเลอ๋อ
นี่ฮะทางด้านชิกซิ่งค่อยๆเดินอ้อมมาเหมือนกันนะตรงนี้
ทีเอ็มเอ เปล่า สื่อสารจีนเหรอ
เหมือนจะเดินหมุนมาดูทางด้านซ้ายก่อนเพื่อเอาชัวร์นะว่ามีใครมาต่อหลังพวกเขาหรือเปล่า
และตรงนี้ยังไง จอดรอกันก่อนครับ พี เอ็ม เอ นะครับผมยังไม่ได้ไปไหนครับเอกสิทธิ์ครับส่องไปเจอขอบ smoke มีคนโผล่ออกมาครับใครไม่รู้แหละขอยิงใส่เข้าไปก่อน The Extendable ตอนนี้ครับเหมือนว่าที่จะเริ่มโล่งและต้องใช้ smoke ในการเคลื่อนที่แล้วแหละครับไม่งั้นจะหมดและโดนยิงเรื่อยๆครับ
อุ้ยโดนยิงกดต่อเนื่องมา มีใครน็อกไหมแล้วเรียบร้อยเป็นเอ็กโคสิตครับทางด้านเดวิสได้ยิงกดต่อเนื่องกันไปตรงนี้โอ้แต่ว่า smoke มันหนาจัดแล้วยังคงยิงมาเรื่อยๆดักยิวเกือบน็อกยังไงวิ่ง
อืม
เฮ้ย
โล่งๆแบบนี้เสร็จเอ็กโคสิตแน่นอนครับผมแล้วปิดซ้ำว่า
โอ้โห
kill ได้นินจาเคนว่าแต่ว่าเป็นไทคอนเป็น steal kill
steal กันสนุกเลยครับตรงนี้แต่เลวิสยังไม่ออกจาก smoke มานะ
ใช่ใช่พูดจีนส่วนส่วนมากพูดจีนได้หมดเลย
น่าจะพยายามแตะตัวชุบกันอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ smoke ของเขาเริ่มจางไปครับผมและจังหวะที่วิ่งต่อปุ๊บโดยเสร็จครับไปยิงซิซี่ปิดเอเรียนามาได้นะครับและน็อกไปอีกรอบหนึ่งสำหรับเลวิส
พวกนี้ไปเล่นลีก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 จีนมาหมดเลยครับ นี่พี ซี เอสเอเชีย
เอาเลยไฮสกิยิงมาแล้วเป็นวางีปิดดักเยียคนสุดท้ายออกจากเกมไปครับดีเอสเพเดเบิลจบลงไปในลำดับที่ แปด ตอนนี้เหลือ เจ็ด ทีมสุดท้ายกับอีก ยี่สิบ ไลฟ์แล้ววงใน phase ที่ หกอัปเดตมารอบนี้บีบไปโอ้โหสวยๆเหมือนกันครับทางด้านทีมทอนไฟยังมีเขาให้เล่นรวมไปถึงด้านทีมบลิสที่มีบ้านด้วย
ผมเซเปรัสสวยอยู่อะเนี่ย เซเปรัสสวยอยู่อะเนี่ย โอ้ทีไฟสวยสุดว่ะ บอกเลยทีไฟสวยสุด
โอ้ทีมบลิสยังอยู่ครบสี่ครับและบ้านของเขาเป็น position ที่ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับตรงตรงนี้หายไปเรียบร้อยสำหรับแม่ครับผมสู้ชีวิตมานาน
โอ้โห
for the future ครับได้ไปอนาคตก่อนเลยอะไฮสกิยังไงครับ
อุ้ย
ไม่เกือบหายอีกหนึ่งคน
แค่ออกมาดูหน้าห้องเฉยๆฮะว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
ก็จีเดียวใช่ใช่ใช่
โอ้เกือบเป็นกล่องนะสำหรับทางด้านวางี
กับ
ทางด้านขวานี่ก็ รออยู่แล้วสำหรับทางด้าน พี เอ็ม เอ ครับอุลไทคอนฮะ วิ่งมาโดดๆแบบนี้เลยรู้หรือเปล่าเอ้าแล้วเห็นไหมไทคอนมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าสวนทางด้านไออาร์พีทหงายเลยฮะชุดเดียว
เฮ้ย โอ้โห เอาสิไฮสกิตรงนี้ก็น็อกอยู่เหมือนกันครับผมและก็สเปรย์ลงไปอะเคมเอฟวันยังไม่โดนนะยังไม่โดนต้องเอาระเบิดยัดอีกสักทีให้มันโดนเต็มๆแต่ว่าเขาโดนเขาจะด้านหลังมาแล้วเลือดเหลือน้อยยังไงไทคอนระเบิดเลย
โอ้โหเซเปรัสยากละ
เอาแล้วฮะเค เอ็ม เอฟ วัน ครับทางด้านไทคอนได้แบบนี้เซเวรัส esports โอ้แล้วคือโซลซี่อยู่ไกลจากเพื่อนๆมากครับ โอ้จังหวะจะข้ามนี่คือยากจะจัดแล้วไฮแมสครับปาบอลท็อปเก็บได้พีทไปแล้วไฮแมสเก็บได้เคฟวันอีกเอาแล้วไฮแมสขึ้นมาเจอกับมิสเตอร์เครด้านหน้าปาด
ชื่อแต่ไฮแมนน่าได้หมดเลยวะ แต่ทีบีมาด้วย
โอ้ย
มาเรียบร้อยปิดทางด้าน พี เอล จากสนามไปลำดับที่หกเลย
โอ้
โอ้โห
ยังคงอึดอยู่ครับเซเบรัสแต่จะแตะตัวเพื่อนขึ้นมาได้หรือเปล่าเพราะมิรัดไม่ยอมครับ เฮ้ยโอ
เอาแล้วฮะอุ้ยแล้
อุ้ย
้ย
วปลีนปาเบิร์ดเราด้านไฮแมสได้แบบนี้งานเข้าเลยฮะโซรอซี่จะข้ามมาช่วยได้ไหมแล้วเป็นวานยีครับ
นี่เนตอย่างแม่นเลยสัตว์
steal kill ด้านไทคอยออกจากเกมไป
เอาล่ะสิมิราจเอาไหมเอาไหมโซโลซี่ดึงเพื่อนขึ้นมาแล้วนะครับมิราจเลือกที่จะถอยอะขอกลับมาอยู่บ้านเก่าของเขาโซโลซี่โดนยิงเคาะไปอีกหนึ่งทีฮะเอ็กโคซิตตกมา
เออคุมแล้วอ่ะ
โอ้เอาแล้วฮะตรงนี้ยิงกดต่อเนื่องไปเอาคิวก่อนนะสำหรับได้โคสิตยิงกดสับมาแล้วมิลาดลากเป้าจัดให้แต่เป็นอินไซด์เก็บไฮสกิลจากเกมไปก็ตรงนี้ครับสไลด์สปอร์ตจบไปในอันดับที่ห้า
เจอ โอ
อุ้ย
้โดนเคาะข้ามไปทีโรเจ็ด เจ อาร์ จัดให้ครับผมอินไซด์ร่วงไปอีกหนึ่งคนปฐมพงษ์ดันต่อเลยครับจะปิดวานงีแล้ววานงีออกมาสวนไม่ได้ครับผมโดนสวนเข้าหัวไปเต็มๆจากปฐมพงษ์ครับ
โอ้โหสิบคิวเข้าไปแล้วคุณผู้ชมฮะ
โหเซฟได้วะ
เฮ้ย
สำหรับทางด้านธีรทรไฟเกมนี้มาสวยจัดๆเลยยังอยู่สี่คนครบด้วย
เอาละสิธีรทรไฟขึ้นไปเป็นอันดับที่สองแล้วแซงเดทเทรดแล้วนะครับผมแต่บุรีรัมย์เองก็ยังเหลืออยู่ครับมีสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่แล้วเลยครับโอ้แต่พื้นที่ของธีรทรไฟครับ สวยๆเลยครับตรงนี้ครับต้องมาลุ้นกันต่อในวงเฟสที่เจ็ดนะว่าวงเนี่ยจะบีบหนีพวกเขาหรือเปล่าครับใกล้ๆกันเลยเนี่ยเป็นทางด้านบุรีรัมย์เตะสปอร์ตกับทางด้านทีมบลิสนะ
ทีบีฟอร์ม drop ไหมไม่หรอกครับมันมันเพิ่งแค่สองวันแรกปะ
นี่ฮะก็อยู่กันชิดมากเลยสำหรับสองทีมนี้
ใช่ครับ
สามคิว
อ๋อมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะเป็นเปอร์เซ็นต์คำนวณเล่นๆ <laughs> อย่าเพิ่งจริงจังกับเปอร์เซ็นต์เพราะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ต้องนะฮะ อ่า ใช่ฮะ
นะครับ
เอาเลยครับมองไปด้านหน้าก่อนตรงนี้สำหรับด้านบุรีรัมย์เตะสปอร์ตครับแล้ววงเนี่ยใกล้จะประกบเสร็จแล้วด้วยนะฮะ
จำได้แน่พีเอสิบ
โอ้น่าสนใจ
เอา
สองเชี่ยไกลจังอะ
นี่คือธีรทรไฟกระจายกันเล่นครับส่งด้านเจ็ด
ไกลจังอะ
เจ อาร์ เนี่ยมามองฝั่งบุรีรัมย์คนเดียวนะ
ไปไกลไปไกลเหลือเกิน
โอ้โหเอาสิยังไงวงมาครับ
ไปไปไหนฮะวงตรงนี้แต่ที่แน่ๆอีกสามคนเนี่
เชิบโอ
โอ้โห
ยว้าว้อุ้ย
ย
ทีบีต้องมาตีวะ
เดี๋ยวนะ
ตัดทิ้งหมดเลย
ทีบีต้องมาตีบุรีรัมย์วะ
โอ้คือวงบอกว่าเฮ้ยทำไมคนมันน้อยๆมาอ่ะ
ถ้าอย่างเงี้ย
เออ
ซัดกันให้หมดนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่โล่งๆเลยครับจุดที่จะต้องออกมาครับเอาล่ะสิยังไงเฮียทอนไฟ
โอ้
โอ้
ยเอาละฮะน่าสนใจมากๆครับสำหรับวงนี้ฮะคือเป็นพื้นที่โล่งหมดเลยนะเพียงแค่ต้นไม้นะฮะตรงนี้ยิงกดต่อเนื่องไปก่อนส่วนทางด้านมอนตี้เกือบน็อกทางด้านเจ็ด
ใช่
เจ อาร์ ได้ต้องหยุดปั๊มยานก่อน
และคือเนินเขาที่น่าจะพอเล่นได้คือที่ทีมลิสอยู่แต่ว่าธีรทรฟ้าเนี่ยจะชิดเข้ามานะครับโอ้แล้วจะขยับออกกันยังไงอะวงนี้
เอานะแต่ว่าเหมือนทางด้านทีมทอนไฟจะส่งไปทางด้านส่งไปสามคนนะทางด้านซ้ายนะไปรอดักในจังหวะที่ทีมบริสเนี่ยต้องเข้าวงเช่นเดียวกันคือไม่มีใครเข้าไปซื้อพื้นที่บริเวณกลางวงเลยเพราะว่ารู้ว่าเข้าไปเนี่ยมีโอกาสโดนยิงสูงมากนะตอนนี้
โหก่อแตกด้วย โหทีบีไม่ตีบุรีรัมย์วะ ทีบีน่าจะเอาทีไฟบุรีรัมย์มีสิทธิ์แชมป์ไหมเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยขอบขอบก็ยังลงยากเหมือนกันนะสำหรับทีมบลิสเพราะทีมบลิสถ้าลงไปจริงๆแล้วจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองทีมครับก็เลยพยายามที่จะเคาะตัดธีรทรฟ้าให้มากที่สุดก่อนอาจต้องไปรับด้านใดด้านหนึ่งนะครับและทีมที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะรอปิด
นะฮะ ใช่แล้วครับเอาเลยฮะตรงนี้แต่ว่าที่ด้านบุรีรัมย์อีสปอร์ตเนี่ยคือได้ค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะว่าพื้นที่ที่เขาเล่นอยู่เนี่ยอยู่ขอบวงพอดี
เอาละครับแล้วก็ชิกซิ่งครับแอบฉีกมาเก็บ
นี่ฮะ โอ้โห
เอดับเบิลยู เอ็ม ด้วยฮะก่อสามบวกสามมาเต็มพร้อมในรอบสุดท้าย โอ้วงสุดท้ายนี่เขาน่าจะเล่นห่างๆออกไปทางซ้ายแล้วแหละครับเพราะว่าเขาเก็บ snipe มาครับ
ใช่แล้วฮะเรามีโรตัมบังเกอร์ด้วยครับเนี่ยชิกซิงไล่ฟางเรนเจอร์เอกครับไปทางด้านอินไซด์ก่อนได้แล้วเก็บงานทันทียิงกดดวลกับทางด้านมอนตี้กันอยู่เรนเจอร์เอกยิงได้ปะอูแล้วติดมาเหมือนกันแต่ว่าตัวเองก็เจ็บต้องปั๊มยา
โอ้ ยังดีตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่นะครับผมบุรีรัมย์ยังแจมไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดชิกซิงนี่วิ่งวนอ้อมไปข้างหลังธีรทรไฟจะเล่นลำบากแน่ครับ
เอาเลยฮะค่อยๆกดเคาะไว้ครับดักทางด้านทีมบริสครับให้เข้าวงยากที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับทางด้านโคติแล้วขึ้นมาปาดต่อเบบาริลไปแต่ว่ายังมี damage นะทางด้านทีมบริสเนี่ยก็ยังเดินลงมามากสุดไม่ได้อู้แล้วเดินสุดด้วยเดินสุดด้วยรอสติเตจาเป็นคนค้ำให้แต่ว่าตัวเองเจ็บโดนเอ็ดดี้ยิง
เฮ้ย เอาละฮะบักมาเต็มๆแล้วหนึ่งนัดครับผมแล้วเฮ้ย
โอ้ย
โอ
ระเบิดเต็มๆหน้าไปครับผมอ่าไม่ใช่หน้าแต่เป็นหลังนะฮะแต่ว่าร่วงอยู่ดีเอ็ดดี้ยิงมอนตี้ไปครับแต่โดนสวนกลับมาโดยบรินยังไงดีครับเต็มๆไปอีกหนึ่งทีมอนตี้โดน
้
steal ไปโดยชิกซิงครับ
เอาเลยฮะศึกสามเศร้าตรงนี้ฮะต้องมีคนที่เศร้าแน่ๆแล้วหนึ่งครับตรงนี้เอาทางด้าน
เชื่อทีไฟแล้ววะ ทีไฟแล้ววะ
เออ
มีเหลือคนเดียวด้วยด้านนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือสองคนแต่ว่าทีทอนไปเหลือสี่คนตอนนี้ค่อนข้างได้เปรียบแล้วเอาแล้วขึ้นรถจริงหรือเปล่า
ไอ้มอสตบแล้วตบสองคนด้วย
เฮ้ยโอ
แบบเรียบร้อย้ตอนที่เดชยาไปยิงน็อกทางด้านคนซีได้แล้วปาดเก็บหมดเลยส่งบุรีรัมย์จบลำดับที่สาม
ย โอ้โหแล้ววงเฟสแปดแจ้งมาแล้วครับบีบลงล่างๆแต่นั้นไม่มีผลแล้วเพราะว่าเรนเจอร์เอ็กยิงปิดงานทันทีทีราทอนไฟว์ครับผมเปิดงานมาสวยๆก่อนเลย
เฮีย
โอ้โห เดือดจัดฮะคุณผู้ชมเอ้ย
เฮีย สองวันนี้ที่ไว้มาจัด
อ๋อ
เย็ดโด
คือจังหวะ move มาเนี่ยคือสวยนะ
สิบห้าคิววะ เฮียเข้มปัด
แล้วจังหวะในส่วนเขาเรียกว่าช่วงประมาณ